สวัสดีครับพวกเราครับในช่องหายใจพวกขมือครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้คุณยืนเฝ้ารถทำอะไรครับ
จะไปบัวเขียวครับ
อ๋อจะไปดูบัวเขียว
ก็นั่งรถตัวเขียว
ยังไม่เคยเห็นใช่ไหมครับ
ยังครับ เคยเห็นแต่ในคลิปครับ
โอ้เคยเห็นแต่ในคลิป อยากไปดูตัวจริง เสียงจริงใช่ไหม
ใช่
ว่ามันจะอลังการเหมือน10 ล้อเราหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่
ของเราล่ะ
เฮ้ย
<laughs> อลังการไหม
รายการงานสาง
อลังการงานสางมาก10 ล้อของเราว่าอลังการแล้ว แต่ว่าอยากจะไปดูบัวเขียว
การงานสอง
จะสมคำล่ำลือไหมใช่ไหม ตอนนี้คุณพ่อกำลังเก็บอุปกรณ์สัมภาระอยู่นะครับ จะไปทันบัวเขียวหรือเปล่า หมูจะไปนั่งดูใช่ไหม จะทดสอบอะไรบ้าง
แอร์เย็นไหม
แอร์เย็นไหม
เบาะเย็นไหมโอ้
เบาะนิ่มไหม
เย็นไหม
จะขึ้นไปกับบัวบานใช่ไหม
ใช่
ถ้าหมูเข้าไปนี่หมูต้องชอบแน่นอนเลย
เย็นเลยใช่ไหม
แต่ว่าสู้10 ล้อเราไม่ได้หรอกลูก
เย็นไม่พอ
ของเราน่ะ สุดยอดกว่าใช่ไหมพ่อ
เย็นไม่พอ
ความเย็นก็ไม่มี
นี่
<laughs> ฮะ
เย็นธรรมชาติครับ
อุปกรณ์ก็เสียงดังกองแกงกองแกง <laughs> เบาะก็ขาด
ของเราดีกว่าในด้านลบ
<laughs> ใช่ไหม
ครับ
เบาะก็ขาด
อืม
แอร์ก็ไม่เย็น
อืม
แถมช้ายังต้องใช้แรงคนอีก
อะไร ประตูก็เปิดไม่ได้ เปิดยาก ใช่ไหม เอาเราไปดูว่าวางหมูแบนมาดู เจ้าบัวเขียวแล้วมาเปรียบเทียบกับ10 ล้อของเราหมูแบนจะชอบแบบไหนนะครับ แม่ว่าหมูแบนต้องชอบ10 ล้อของเราแน่นอน ของเรามันแบบสไตล์แบบ ลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับ หมูแบนต้องชอบแบบนี้แน่นอนเลย เอาเดี๋ยวเราไปที่ซุ้มเขียวกันเลยนะคะ เอาเร็วๆ
จะไป
โอ้ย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 รถกับคนโอ้ย
รุดเรื่องเราเลย
ไปบัวเขียวกันเลยค่ะ
เอ๊ะรถตัวผู้ เฮ้ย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 
โอ้โหพี่ทอง ทองจะกระโดดใส่หมู ทันไหมได้ไปแล้วปะ
ทัน
ไหนไม่เห็นบัวเขียวโอ้ยบัวเขียวอยู่ข้างใน โอ้แบนมาทันอยู่นะคะมาทันอยู่ ดูเลอะเตจะปะมาเอาเร็ว
วาย
โอ้พี่บัวขึ้นแล้ว
เดินดีวะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่หมูแบนจะไปไหนกันลูก
หมูแบนอยากจะมาขึ้นบัวเขียว
เชิญเชิญลง
ไปเลยลูกไป
ไปพร้อมกันเลย
ไป
ลงลงลงพี่
ไป
โอ้เต็มคันเลย
โอ้ย
ไปสีดอแบนไปเร็ว
ไปสีดอแบรนด์เออใช่ไม่มีงา
ไป ไปเลยลูกไป
ไปวะไปขึ้นกับบัวบานวะ
แบนมีงาเดียว
งาเอกงาเอก
วันนี้คู่หูไม่มาเหรอ
เออ
มาไหม
หลายอาทิตย์แล้ว
ไปถามนี่
ไม่เจอหลายอาทิตย์แล้วค่ะ
คู่หูอ่ะ
ไปขอเบอร์เลย
ไปขอเบอร์ไปพี่เกียวอ่ะ
ไม่ได้เอาโทรศัพท์มานะ
นะ
เอาพ่อ
ก็ให้เขาเขียนให้ไง
เออเกียว
อืม
จดให้หนูหน่อย ให้หนูหน่อยเอาเบอร์คู่หูมา
ปวดผมจอมซ่า
ไม่ได้เจอกันหลายอาทิตย์แล้ว ป้ามาดู
เหนือสูงเท่านี้ของแบนหมูแบน เหนือสูงเท่านี้
ไปดูความอลังการ เอาแล้วโอ้โหพลายแบรนด์ขึ้นไปแล้วนะครับ โอ้ โอ้มันลื่นเนาะนี่ขนาดคนขึ้นใส่เกิบก็ยังลื่นนะคะนี่ ถ้าโดนน้ำไปด้วยนี่สไลเดอร์ลงแน่นอน
ไปเลยไป
เอาคู่เลย จะต้องในห้าเล็กนี่ที่นี่ นี่อ๋อทำเจ้าเอาเล็กทุบไปดิ
อ่ะ
นี่เวอร์
ว่าเกือบขึ้นเลยเหรอ
แต่เดี๋ยวมาใส่น็อตไว้
บัวขึ้น ชินหรือยัง
อันนี้จะเห็นมันนั่น อันเดียว บอกอะไรเอาไว้ใส่ของ
ผมไปดูด้านหน้ายัง พาไปดู
อันนี้ไว้
เขาล็อกหรือเปล่า
ไปได้แต่ว่า
เดี๋ยวพาหมูไปดูด้านหน้านะคะ
คู่หูไม่เห็นมาเลย
โอ้ยคู่หูไม่มา ถามน้าเสือเหรอ
ไหนหนังสืออยู่ไหน
อยู่บนเด้
ไม่รู้มันเนี่ย
อ้าว โอ้ยิ่งใหญ่อลังการไหมหมูยาวไหมยาวกว่า10 ล้อเรามากเลยใช่ไหม เขาล็อกอยู่มั้งหมู โอ้ไม่ได้ล็อกไม่ได้ล็อกเอาเราดูนะครับขนาด10 ล้อของเรายังขึ้นยากแล้วเอ้าคันนี้จะขึ้นยากไหม โอ้
ง่ายอยู่
ขึ้นง่ายกว่าเราใช่ไหม มันสูงแต่ว่าขึ้นง่ายโอ้โห เป็นยังไง
มีรูดบัตรเหมือนพ่อด้วย
มีรูดบัตรเนาะ10 ล้อทุกคันต้องมีรูดบัตรรถใหญ่ เอาขึ้นไปนั่งเบาะดูเอา
เหมือนพ่อเนี่ยเย้ติ๊ดติ๊ด
โอ้หมูบอกว่าของพ่อติดติดบ่อยโดนทุบเลย เป็นยังไง
ต้องเลยอ่ะ
นุ่มมาก โอ้โหโอ้โหโอ้โหดูด้านหลังสิเบาะด้านหลังอ่ะเบาะด้านหลังไปนอนดูสิ
แต่ก็ยังมีอันนี้อยู่นี่
ถอดเกิบอยู่ถอดเกิบออกขึ้นไป
นี่ก็มีอันนี้
เออนั่นแหละไปทางนู้น เอามันจะนุ่มกว่าของพ่อไหม
ต้องขายที่สุด
โอ้โหนี่ที่รองเท้านี่ก็คือมีสีเขียวนะครับของเรานี่คือน้ำเงินทุกอย่าง ของเขาคือเขียวทุกอย่าง
โอ้นุ่มจริงอ่ะ
โอ้นุ่มจริงๆเอานอนดู เอาของพวกนี้มานี่ นอนได้สองคนเลยเนาะหมูเนาะ นิ่มไหม เอาลองรถสะเทือนดูสิ เอ้ยนิ่มมากเอางานนี่ดูความแตกต่างเหมือนรถเรายังไง ไม่เหมือนเลยเนาะ ดูอ่ะนี่ห้องคนขับ มันเป็นห้องเลยนี่มันไม่มีที่นั่งเลยใช่ไหม
มันว่าของเราดีกว่าข้างใน
โอ้ <laughs> ใช่เหรอดีกว่ายังไง
มันมีโต๊ะนั่งด้วย
โอ้ของเราดีกว่าเพราะว่ามีโต๊ะนั่งแต่ว่าของเขาดีกว่าอะไร
ห้องแอร์
แอร์เย็นเบาะนุ่ม
แล้วก็เบาะนุ่ม
โอ้เบาะนุ่มแล้วก็ที่นอนสบายเนาะ แต่ว่าของเราตรงนี้มันจะมีที่นั่งสองคนนะคะนี่อันนี้คือนั่งไม่ได้เนาะคือนั่งได้คนเดียว ว่าอันนี้เขาจะเป็นห้องเก็บของไงหมูนี่ยกสิ หลบสิถอยถอย นี่เขาจะมีห้องเก็บของตรงนี้
เราก็สามารถนั่งตรงนี้ได้เหมือนกัน
นั่งได้เหมือนกัน สุดยอดไหม
สุดยอด
โอ้ ของเราดีกว่าทุกอย่างเลยใช่ไหม
ไม่
โอ้ไม่ โอ้โห ชอบไหมครับรวมๆโอ้ชอบอยู่นะครับโอ้โหนั่งเป็นตุ๊กตาหน้ารถเนี่ย
ชอบอยู่
สบายสบายมากโอ้
ไรหูยิ้วเราจะเอาเล็ก
พี่ขาพี
มัดเส้น
อ่ะไม่อยากลงแล้วครับตอนนี้นี่คือยังไม่ได้โดนแอร์นะนี่ถ้าสตาร์ทโดนแอร์ไปนี่ เคลิ้มแน่นอนเลย
ไม่นั่งตรงนี้ดีนะ เอาคูโซ่ไปไหม
ฮะ
คูโซ่
กูโซ่ไปไหมไม่รู้เหมือนกัน โอ้หมูจะขึ้นรถนี้ไปร้านก๋วยเตี๋ยวเลยเหรอ
ได้
โอ้โห ไม่ลงจากรถแล้วนะคะตอนนี้จะขึ้นรถ ไปกับอันนี้อย่าไปจับอะไรของเขาเด้อ เอาลงมาก่อนลงมาก่อน ลง
เด็กไปอยู่เลยหน่อย
อะไร โอ้เยี่ยมเยี่ยม มาลงมาดีๆจะตีลังกาลงมา อ่ะ วันนี้ ปิดประตูดีๆเด้อ อ่ะอาจารย์หยองเราไปทำอะไรนะครับไปช่วย วิธีการ มัดช้างนะคะผูกช้างนะคะ อ้าว เจ้าไวร้ายขึ้นไปแล้ว
โอ้ยร้ายขึ้นไปด้วย
ไวร้ายขึ้นไปด้วยเห็นไหมไวร้ายจะขึ้นไปกับวัวด้วย
อันนี้เขาอยู่อ่ะ
ร้ายลงมา
เออให้มันดึงมันดึงดึงเลยนะมันเหี่ยวเลย ฮะ ต่อมาต่อ เอ้ยเอาอยู่นี่
โอ้เห็นไหมไวร้ายได้ขึ้นรถช้างด้วยธรรมดาที่ไหนอ่ะ นู่นไปแล้ว
ล้างเอาเสื้อขึ้นมันจะไง
นายบอกว่าไป
โอ้ไวร้ายเข้าไปถึงข้างในนู่นเลย
ด้วย นายบอกว่าไปด้วยไปด้วย
ไวร้ายบอกว่าไปด้วยไปด้วย แต่หมูจองด้านไหนครับหมูจองขี่ตรงไหน ข้างหน้าเหรอ ไวร้ายไวร้ายไวร้ายก็อยากขึ้นด้วยนะครับ
เวลา เวลาลงรถแล้ว เอาไว้เอาไว้
<laughs> เนี่ยสไลเดอร์เลยนะหมูระวังวันนั้นเห็นเขาบอกว่าทองคำมาสไลเดอร์ตรงนี้แหละ ทองคำตะพ่นน่ะ
มันสไลด์ตรงนี้อ่ะ
ครับ
สไลด์จริงๆนะ
ขอนเล็กก็มาช่วยดูวิธีการผูกช้างนะคะ ในรถนะคะ จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะ
แม่ทองคำลมไหม
ไม่ได้ล้มแค่ลื่นลงมาเฉยๆ อ่ะสำหรับคลิปนี้เราก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามในช่องของเราค่ะ ช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยค่ะ1ไลค์1กำลังใจนะคะ เจอกันคลิปหน้าไลค์หน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับหมู
สวัสดีค่ะ